ทำแบบนี้จะดีเหรอ
ตระกูลของจันกระจ่างนะครับ
จะถึงบ้านแล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ขุนบอก
เจอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
สุนันท์
จ้า
สวัสดีจ้ะ
เอ้ย
เฮ้ย
พี่ขุนจะไหว้ฉันทำไม
จะไปไหว้อะไรเราเลิกคุณ
เฮ้ยเราต้องนอบน้อมนี่แฟนพี่
แฟนหนู
อ้าว เป็นเรื่องซะใหม่
เฮ้ย
ใครเป็นใครใช่เหรอ
แฟนพี่
แฟนหนู
ไปแอบชอบตอนไหนอะ
นะต้องนานแล้ว
ตัวแค่นี้ทำเป็นไง
น่าจะทำเป็นแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวทรายขโมยกินหรอก
ทำอะไรวะเนี่ยจีบจีบผู้หญิงก็เหรอไปดูใครมาเนี่ย
ดูตา
ฮะ
โอ้
อืมดูตาสันด้วย
ดูหัวหน้าใหญ่ก็เลย
ไปแอบดูตามันไงลูก
เดี๋ยวให้พี่จีบก่อนนี่พี่จีบก่อนตกลงป่ะ
โอ้โห
นะ
พอพอลูกอย่าแย่งกันนะทีละคนนะ
หมายพี่น้องกันพ่อลูกที่ไหนมึง
เออ
อ๋อพี่น้องพี่น้อง
บ้าเปล่า
เฮ้ย
ถึงว่าดิมายืนเฝ้ากล่องทุกวันทุกวันเลย
สุนันนี่น้องพี่เอง
อ๋อจ้า
หน้ากล่องนางเอกเขา
ไปไหนกันน่ะ
คือว่าสุนันท์จะกลับบ้านไปหาท่านพ่อนะจ๊ะพี่
กลับบ้านไปหาพ่อ
ใช่แล้วจ้า
จ้า
ก็อยู่คุยกับพี่สักสี่ห้านาทีก่อนได้ไหมมีมีอะไรจะบอก
ได้สิจ้าพี่มีอะไรหรือเปล่า
อืม
คือมีมีความในใจจะบอกเดี๋ยวพี่มา
เอาไปรับรางวัลก่อนรถ
มานี่มานี่
ไปด้วยไป
รถเบนซ์
ขอบคุณครับ
มองมองหน้าด้วยสิมองหน้าด้วยดิ
ที่เขาจะเขินอะไร
ครับ
เออ
นักหนา
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
คุณนัน ไปไหนนะจะกลับบ้านเหรอ
จ้า
กลับบ้านจ้า
จะกลับบ้านพี่
โอ้โหนึกว่าจะพาอีกคนนู้นไปเข็นผัก
เอ้ย
ไม่ใช
จะบ้าไงอันนี้ชุดทำงานหนู
่
ชุดทำงานเหรอโอ้ต้องใส่
จ้า
แต่งตัวสวยทุกคนเลย
รองเท้าบูทด้วย
ชุดชุดทำงานพี่
นี่
ทำงานอะไร
คือพี่มีเรื่องในใจจะบอกนะแต่ว่า มัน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 อายมันเขินน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปน้องโห
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโห
โอ้โห
พี่นี่รีบจังเลย
จะกลับบ้าน
ก็มี ฟังก่อนสามนาทีเดี๋ยวให้ไปแล้ว
เอาเร็วๆเลย
มีอะไรก็พูดมาเถอะนะ
คือว่าพี่ไม่อ้อมค้อมเลยนะ
พูดเลย
พี่ขุนทนงจะบอกแล้วคือพี่ขุนทนงเนี่ยรักสุนันทาจ้ะ
สุดยอดเลยไว้ขุน
นี่
รักสุนันทา
ถูกต้องไหมครับ
ป้าเป็นไรมากเปล่า
โอ้เอาแล้ว
เอาก็ชอบผู้หญิงไง
เอาแล้วเว้ย
เพื่อ
เฮ้ย
เพื่ออะไร
มามาด้วยกันแล้ว
สุนันทา
เออ
สุนันทาน่ะพี่บอกความในใจไปแล้วเนี่ยทีนี้เหลือสุนันทาแล้วนะต้องตอบให้ดีๆนะถ้าตอบไม่ดีนะเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ย
เอา
เออ
เอาไงอ่ะ
พี่ขุน เอาไง
เล่น เล่นตัวดีๆนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะโตเจอกัน
โตเจอกัน
อะไรนะ
บอกอย่าเล่นตัวนะทำดีๆเดี๋ยวโตขึ้นเจอกัน
โอ้โหและโตทันด้วยเด็กสมัยเนี้ย
ไอ้นี่เลือดพ่อมันแรง
ไอ้พ่อมันดีพ่อมันดีตอบให้ดีนะตอบไม่ดีรู้เรื่องเลย
เออ งั้นนั้นรอสักครู่นะคะจ้า
รีบตอบ ใจเย็นไอ้น้องใจเย็น
เอาไงดีอะพี่
พี่ว่า ถ้าไม่ดีแล้วว่า
รอสักแป๊บ
เออ
ถ้าเราตอบปฏิเสธมันไปถ้าเกิดมันทำร้ายเราขึ้นมามันแย่แล้วนะเว้ย
ก็ใช่นะสิ
เออ
เอาเอาเอางี้ พูดตัดตัดไปก่อนแก้ผ้าหน้ารอบ
คุยนาน
อืมอืมอืม
เอางี้นะพี่นะ
ใช่เออเออบอกไปก่อน
ว่าไงครับพี่บอกไปแล้วเนี่ยคุณทาบอกพี่มั่ง รักพี่เปล่า
พี่ขุนทนง
จ๋า
พี่รักสุนันทาจริงเหรอจ๊ะ
รักจริงหวังแต่งเลย
พี่สุนันทาจริงทำไมพี่มาบอกสุนันทากลางทางแบบนี้ล่ะพี่
เอ้า
ใช่
ไปบอกที่ไหนอะ
เออ
เออเอางี้ก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ขุนทนงถ้าหากว่าพี่ขุนทนงรักสุนันทาจริง เออถ้าอย่างนั้น พี่ก็ลองไปขอสุนันทากับท่านพ่อดูก็แล้วกันนะฉันไปก่อนนะ
เฮ้ย
เออไป